ให้ไปรอกรวดนะครับ ใครได้ลอตเตอรี่ประมาณ 300 ใบนะครับ ให้รอกรวดเลยนะครับ รอกรวดเอาเองนะครับ เอาไปเลี้ยง โอเค อย่าขาย อย่าขายนะครับ วัวห้ามขายนะครับ ทองนะครับ โยงทองมากินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เอาใบนี้เอาไว้
ได้เนี่ย
ค่ะ ได้นี้ สัมภาษณ์รถไฟฟ้า
เดี๋ยวซื้อใช้เองหรือว่าให้ลูกนี่ ใช้เองเหรอ
500 ใครได้ใบพันเอาไปเลยนะครับ ถือว่าโชคดี ยืนรอไว้ได้หมู ยืนรอไว้ได้งัว ยืนรอไว้นะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆ นะครับ ที่มีเขาเขียนไว้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมากับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ หมูยังเลยผมได้เนาะ อันนี้ลูกหมูหนึ่งตัว เดี๋ยวคอยเดี๋ยวนึงนะ คอยเดี๋ยวนึง
น้ำไหม เออทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
แบกเลยแบกเลย หามไปเลย ไปเอาหามไปเลยไประวังกงตะลุจับพื้นได้ไหม
โชคดีมากเลยวันนี้พอดีว่าอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ตากใบนี่แหละครับ แล้วก็มาช่วยงานบุญเขาแล้วก็มาช่วยทำมัจฉา จับรางวัลกัน แล้วก็พอเขาชิงก็เราไปแย่งไปอะไรเขาก็เห็นว่ามีรางวัลใหญ่มีทองแล้วก็เลยไปลองเสี่ยงโชคดูเลยได้มาครับผมโชคดีมากเลยครับ
นี่ให้แฟนหรือไว้เก็บเอง
อันนี้ให้ยกให้แฟนครับผม ครับขอบคุณมาก